สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่น่ารักทุกคน กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปเป็นเวลานานกับการทำคลิปวิดีโอการสอนนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมา ทำการเรียนการสอนกันในเรื่องของการสร้างพื้นฐานทางเรขาคณิตนั่นเองนะครับ เป็นไงล่ะแค่ฟังชื่อเรื่องก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะโอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลย let's go ยูฮูยูยูฮู เรามาเริ่มกันที่ข้อที่1นะครับ ข้อที่1เนี่ยเขาจะให้เราสร้างส่วนของเส้นตรงให้ยาวเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราได้กำหนดส่วนของเส้นตรง AB มา จากนั้นเนี่ยเราต้องการสร้างส่วนของเส้นตรงที่มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะทำการสร้างรังสีขึ้นมา1เส้นก่อนนะครับ ซึ่งเราจะให้ชื่อรังสีนี้ว่ารังสี CD จากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้วงเวียนโดยเราจะเลือกจุด A เป็นจุดศูนย์กลาง และกางวงเวียนให้มีรัศมียาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB นะครับ จากนั้นเราจะใช้วงเวียนที่ความยาวรัศมีเดิม แต่เราเลือกจุด C เป็นจุดศูนย์กลาง และวาดส่วนโค้งตัดรังสี CD ซึ่งจะเกิดเป็นจุดตัดมาอีก1จุดนะครับ เราจะกำหนดจุดนี้ว่าเป็นจุด Y ดังนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง ที่มีความยาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง AB ซึ่งก็คือส่วนของเส้นตรง CY นั่นเองครับ ข้อที่2นะครับ การแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราได้กำหนดส่วนของเส้นตรง EF มาให้ จากนั้นเนี่ยเรานำวงเวียนโดยเลือกจุด E เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ จากนั้นเราจะทำการกางวงเวียนพอประมาณ และเราจะทำการลากส่วนโค้ง ในส่วนบนของส่วนของเส้นตรง EF แล้วก็ส่วนด้านล่างของเส้นตรง EF จากนั้นใช้ความยาวรัศมีเท่าเดิมของวงเวียน แต่เปลี่ยนจุดศูนย์กลางเป็นจุด F และลากส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนโค้งก่อนหน้าครับ ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่าง จากนั้นเนี่ยเราจะทำการสร้างเส้นตรงที่ผ่านจุดตัดทั้งสองนะครับ เราจะตั้งชื่อจุดตัดที่บนส่วนของเส้นตรงว่า G นะครับ เราจะได้ว่าจุด G เนี่ยเป็นจุดที่แบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรง EF นั่นก็คือเราสามารถที่จะแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ข้อที่3นะครับ การสร้างมุมให้มีขนาดเท่ากับขนาดของมุมที่กำหนดให้นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเรากำหนดมุม GHI มาที่มีขนาดดังรูปนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะทำการสร้างรังสีขึ้นมา1เส้น เราให้ชื่อรังสีนี้ชื่อว่ารังสี PQ นะครับ จากนั้นเราก็นำวงเวียนมากางรัศมีพอประมาณ และเลือกจุด H เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ กางรัศมีพอประมาณและลากเส้นโค้งให้ตัดกับแขนของมุมทั้งสองนะครับ จากนั้นเราจะย้ายมาที่เลือกจุด P เป็นจุดศูนย์กลางโดยใช้ความยาวรัศมีเท่าเดิม และลากส่วนโค้งให้ตัดรังสี PQ นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะไปกลับไปดูที่มุมของเรา เราจะทำการกางเลือกจุดตัดบนรังสี HG นะครับ และกางให้มีความยาวรัศมีเท่ากับจุดตัดบนรังสี HI นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะมาเลือกจุดตัดบนส่วนของเส้นตรง PQ โดยใช้ความยาวรัศมีเท่าเดิม และลากให้เกิดจุดตัด ทีนี้เราจะทำการ ตั้งชื่อจุดนี้ ว่าเป็นจุด R จุดตัด R จากนั้นเราจะทำการลาก รังสีให้ผ่านจุด R ผ่านจุดตัด R โดยที่ มีจุดเริ่มต้นที่จุด P นะครับ เราก็จะได้ มุมที่มีขนาดเท่ากับมุมที่กำหนดให้ สองมุมนี้มีขนาดเท่ากัน ข้อที่ 4 นะครับ การแบ่งครึ่งมุมที่กำหนดให้ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะทำการกำหนดมุม MNO ขึ้นมาดังรูปนะครับ จากนั้นเนี่ยเรานำวงเวียนมาโดยจะเลือกจุด N เป็นจุดศูนย์กลาง และจะทำการกางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณ จากนั้นเนี่ยทำการวาดเส้นโค้งให้ตัดแขนของมุมทั้งสองนะครับ เมื่อได้แล้วจากนั้นเนี่ยเราจะทำการเลือกจุดตัดบนรังสี NM นะครับ และจะกางวงเวียนรัศมีพอประมาณ จากนั้นไปวาดส่วนโค้ง และใช้วงเวียนที่มีความยาวรัศมีเท่าเดิม แต่จะเป็นจุดศูนย์กลางเป็นจุดตัดบนรังสี NO แทนนะครับ และไปทำการวาดส่วนโค้งให้ตัดกับส่วนโค้งก่อนหน้าครับ เมื่อได้แล้วเราจะทำการ ตั้งชื่อจุดตัดนี้ว่า จุดตัด A จากนั้นเนี่ยก็ทำการลาก เส้นตรงให้ผ่าน จุดตัด A โดยเริ่มจากจุด N ให้ผ่านจุดตัด A นะครับ เราก็จะได้เป็นมุม2มุมซึ่งมีขนาดเท่ากัน ซึ่งก็คือเป็นการแบ่งครึ่งขนาดของ มุมที่กำหนดให้นั่นเองครับ อันนี้ลาก ข้อที่ 5 นะครับ การสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกมายังเส้นตรงที่กำหนดให้ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราได้กำหนดเส้นตรง PQ มา และก็จุด T ซึ่งเป็นจุดภายนอกเส้นตรง เราต้องการสร้างเส้นตั้งฉากจากจุด T มายังเส้นตรง PQ อันดับแรกนะครับ เราเริ่มจากนำวงเวียนมาและเลือกจุด T เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ จากนั้นก็จะทำการกางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณ และให้ลากวงเวียนมา เป็นเส้นโค้งให้ตัดกับเส้นตรง PQ นะครับ จะเห็นได้ว่าจะเกิดเป็นจุดตัด 2 จุดนะครับ จะทำการตั้งชื่อจุดตัดทั้งสองนี้ว่าจุดตัด A และจุดตัด B นะครับ จากนั้นเลือก A เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ และทำการกางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณ และลาก เส้นโค้งลงไปที่ด้านล่างของ ส่วนเส้นตรง PQ นะครับ จากนั้นก็ใช้วงเวียนรัศมีเท่าเดิม แต่เลือกจุด B เป็นจุดศูนย์กลางแทนนะครับ และลากส่วนโค้งให้มาตัดกับส่วน เส้นโค้งก่อนหน้านะครับ ก็จะเกิดเป็นจุดตัดอีกหนึ่งจุดนะครับ เราจะตั้งชื่อจุดนี้ว่าจุด C จากนั้นใช้ไม้บรรทัดลากส่วนของเส้นตรงจากจุด T มายังจุด C นะครับ เราก็จะได้จุดตัด1บนเส้นตรง PQ นะครับ เราจะตั้งชื่อว่าจุด D เราก็จะได้ว่าส่วนของเส้นตรง TC เนี่ย จะตั้งฉากกับเส้นตรง PQ นั่นเองครับ ข้อที่ 6 นะครับ การสร้างเส้นตั้งฉากที่จุดจุดหนึ่งที่อยู่บนเส้นตรงที่กำหนดให้นะครับ ขั้นตอนแรกเราได้กำหนดเส้นตรง XY มา และก็จุด Z ซึ่งเป็นจุดที่อยู่บนเส้นตรงนี้ เราต้องการสร้างเส้นตั้งฉากที่จุด Z ให้ตั้งฉากกับเส้นตรง XY นะครับ เริ่มจากเราจะนำวงเวียนมานะครับ จากนั้นเนี่ยก็ เลือกจุด Z เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ทำการเขียนเส้นโค้งให้ตัด กับเส้นตรง XY ทั้งสองฝั่งนะครับ เราก็จะได้ จุดตัด 2 จุดบนเส้นตรง xy นะครับ ขอตั้งชื่อว่าเป็นจุด A แล้วก็จุด B นะครับ จากนั้นก็เราจะมาเลือกจุดตัด A นะครับ เป็นจุดศูนย์กลาง ทำการกางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณ และเขียนส่วนโค้งด้านบน ของเส้นตรงนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ มาเลือก B เป็นจุดศูนย์กลางโดยใช้รัศมีความยาวของวงเวียนเท่าเดิม และลากส่วนโค้งให้ ตัดกันกับ ส่วนโค้งก่อนหน้านะครับ เราก็จะได้จุดตัดอีกหนึ่งจุด ด้านบนนี้ ซึ่งเราจะตั้งชื่อว่าจุด C นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ทำการลากส่วนของเส้นตรง CZ เราก็จะได้ส่วนของเส้นตรง CZ เนี่ยตั้งฉากกับเส้นตรง XY นั่นเองครับ